สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์แรกที่เราได้เรียนกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ครูก็จะมาสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เพิ่มพูนทักษะการเคลื่อนไหวค่ะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนกันนะคะในวันนี้ก็คือ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสาน การดำเนินชีวิตของมนุษย์ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆเนี่ยต้องใช้ทักษะการเคลื่อนไหวที่มีการพัฒนามาตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กนะคะเป็นพื้นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเล่นกีฬา การออกกำลังกาย และกิจกรรมนันทนาการ ในชีวิตประจำวันเนี่ย การเคลื่อนไหวโดยส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสาน ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่มีรูปแบบการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ และการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์อยู่ในกิจกรรมเดียวกัน หรือมีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องกันอย่างสมบูรณ์แบบ อันนี้ก็คือตัวอย่างกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือการเลี้ยงลูกบอล การเลี้ยงลูกบอลเนี่ยเป็นการใช้มือกดลูกบอลลงพื้น โดยออกแรงจากข้อมือในแนวตรงนะคะ เมื่อลูกบอลกระทบพื้นขึ้นมา ใช้มือผ่อนแรงตามลูกบอลก่อน แล้วค่อยกดลูกบอลลงพื้นใหม่ รูปแบบการเคลื่อนไหวในการเลี้ยงลูกบอลนะคะ ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสาน ระหว่างการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ ก็คือการเคลื่อนไหวของมือขณะที่เลี้ยงลูกบอลขึ้นลง และการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ ก็คือเวลาเราเลี้ยงลูกบอลเนี่ย ก็อาจจะมีการเดินไปด้านหน้า ด้านข้าง หรือว่าด้านหลังในขณะเลี้ยงลูกบอลนั่นเอง ต่อไปก็คือ 2. การกระโดดตบลูกวอลเลย์บอล เป็นการกระโดดตบบอลนะคะ อย่างแรงให้ข้ามตาข่ายไปอีกฝั่งตรงข้ามนะคะ และการตบที่จะได้ผลนั้นจะต้องกระโดดนะคะ ให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็ตบลูกบอลด้วยมือข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ที่เราถนัด ในขณะที่ลูกบอลอยู่เหนือตาข่าย ให้ใช้ฝ่ามือเนี่ยตบหรือกำหมัดทุบลูกบอลก็ได้ค่ะ รูปแบบการเคลื่อนไหวร่างกายในการกระโดดตบลูกวอลเลย์บอล เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานระหว่างการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ ก็คือการวิ่งเข้าหาจุดกระโดดจะวิ่ง3ก้าว การเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ก็คือ การย่อเข่าและเหวี่ยงแขนไปด้านหลังเพื่อช่วยเพิ่มแรงกระโดด และการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์ ก็จะคือ การลอยตัวกลางอากาศ แอ่นหลังเหยียดแขนออกตบลูกบอลนั่นเอง ทักษะการฝึกกระโดดตบลูกวอลเลย์บอลปฏิบัติดังนี้ ก็คือ 1. ให้นักเรียนเนี่ยยืนในท่าเตรียมพร้อมนะคะ วางเท้าข้างที่ไม่ถนัดไว้ด้านหน้าเท้าข้างที่ถนัด น้ำหนักตัวเนี่ยจะอยู่ที่เท้าหน้านะคะ เปิดส้นเท้าหลังเล็กน้อย เข่าทั้งสองงอและโล้ตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ ตาเนี่ยจะมองลูกบอลตลอดเวลา 2. การวิ่งเข้าหาจุดกระโดดจะวิ่ง3ก้าว เริ่มด้วยเท้าข้างที่ถนัดนะคะ แล้วตามด้วยเท้าข้างที่ไม่ถนัด ก้าวสุดท้ายเนี่ยจะก้าวเลยเท้าที่2เล็กน้อย พร้อมกับย่อเข่าและเหวี่ยงแขนไปด้านหลัง เพื่อช่วยในการเพิ่มแรงกระโดดขึ้นในแนวดิ่งนั่นเอง 3. ขณะที่ลอยตัวอยู่ในอากาศเนี่ย ร่างกายส่วนบนนะคะจะแอ่นไปข้างหลัง งอแขนไปด้านหลังเหนือศีรษะ พร้อมกับเหยียดแขนออกเพื่อตบลูกบอล โดยเริ่มจากข้อศอก แขน ข้อมือ และมือให้สัมผัสกับลูกบอล 4. การลงสู่พื้น เท้าทั้งสองเนี่ยจะต้องลงสู่พื้นพร้อมๆกันนะคะนักเรียน โดยจะลงด้วยปลายเท้าไปจนถึงการที่ยืนเต็มเท้าค่ะ ขณะลงสู่พื้นต้องผ่อนแรงด้วยการย่อเข่าลง และกางแขนเล็กน้อยเพื่อรักษาสมดุลของร่างกาย ไม่เช่นนั้นก็จะทำให้เราล้มได้นะคะนักเรียน นักเรียนอาจจะงงกันนะคะ ใช่ไหมล่ะ ครูก็ว่าน่าจะงงแหละ ก็ไปดูสไลด์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนดูเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
องค์ประกอบที่หนึ่งนะครับถ้าเตรียมพร้อมให้ยืนเท้านำเท้าตามให้เท้าที่ไม่ถนัดอยู่ด้านหน้าเข่าทั้งสองงอโล้ตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยตามองลูกบอลตลอดเวลาจังหวะที่สองก้าววิ่งเข้าสู่จุดกระโดดให้ก้าวเท้าข้างที่ไม่ถนัดไปข้างหน้าเล็กน้อยสองก้าวเท้าที่ถนัดไปข้างหน้ายาวๆพร้อมกับเหวี่ยงแขนไปด้านหลังรวบเท้าที่ไม่ถนัดไปด้านหน้าให้อยู่ด้านหน้าเท้าที่ถนัดเล็กน้อยย่อตัวลงพร้อมกับกระโดดขึ้นสู่อากาศ ลักษณะของการตีบอลเหวี่ยงแขนข้างที่ถนัดขึ้นสู่เหนือศีรษะยกศอกขึ้นเหนือศีรษะมือที่ไม่ถนัดชี้ไปยังเป้าหมายยังลูกบอล เหวี่ยงแขนที่จะใช้ตีบอลมาหาลูกบอลอย่างเร็ว ขณะที่ฝ่ามือกระทบลูกบอลให้เหยียดแขนตึงพร้อมกับสะบัดข้อมือลง
สัปดาห์นี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ก็คือจะไม่มีการบ้านนะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ